ว่าฉันชอบเด็ก
กลับมาแล้วอยู่กันต่อนะคะ อย่างที่บอกจากเบรกที่แล้วเราจะมาพบผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเป็นอะไรนั้นเราไปพบกับพี่โก้ธีรศักดิ์เลยดีกว่าค่ะ
ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีค่
สวัสดี
นี
ะ
ครับคุณผู้ชมครับ
่
โอ
นะค้ะ
เห็นไหมล่ะพอพี่โก้มาเนี่ยหนูพูดก่อนเลยนะตั้งแต่
หืม
ว่า
ทำรายการที่นี่มา
ทำไมเอ่ย
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวไม่มีตัวไหนเกี่ยวกับผมเลย
อ่าฮะ
เออนี่เป็นตัวแรกนะตื่นเต้นนะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวโก้เองเนี่ยอยู่ในวงการผมมานาน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนนะครับที่เคยชมทางรายการโทรทัศน์ก็ดีเนี่ยก็จะรู้ว่า เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม
ค่ะ
อืม
ทรงผมแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่ทำสีผมบ่อยมากเปลี่ยนเป็นสีนู้นสีนี้
อ่า ค่ะ
และปัจจุบันต้องบอกว่าปัญหาผมเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แบบว่ามันคนอ่ะหมดปัญญาปลงหรือว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว
อืม ค่ะ
จนบางครั้งเนี่ยตัวเองเนี่ยคือ ทำให้ตัวเองดูแก่ ดูหมดอะไรตายอยาก
อืมแล้วมองหนูอย่างนั้นน่ะ
อ่า
ไม่เพราะอะไรรู้ไหม
หนูอย่าร้อนตัวสิคะ
ปัญหาอย่างอื่นอ่ะมันเขาเรียกว่าสามารถแก้ไขได้ง่ายๆเช่นผิวแห้งทาครีม
ค่ะ อืม
อืม
ถูกไหมอยากผอมก็กินให้มันผอมแต่ผมที่มันจะขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้นง่ายๆบนท้องตลาด
ก็ อ่ะใช่ คือมันยาก
อืม
มันยากมากๆนะครับเพราะว่าปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นค่อนข้างเยอะในยุคนี้
ค่ะ อื
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเป็นกรรมพันธุ์บ้าง
ม ค่ะ
อืม
คุณพ่อหัวล้าน
อืม
อืม
ลูกก็ต้องหัวล้านอย่างนี้นะครับหรือบางคนก็บอกว่าฉันกินชูรสเยอะ
อืม ค่ะ
หรือกินอาหารที่มันมีสารเจือปนเยอะดังนั้นก็ผมร่วงก่อนวัยอัน
ค่ะ
อ่
ควร
ยิ่งโดยเฉพาะแบบนี้ไง
า
ใช่ใช่
ทำโดนความร้อนทุกวันทำ
ยิ่งทำสี อ่
อย่างนี้เขาเรียก
สี
า
ว่าอะไรรู้ไหม
แบบว่า หายนะ
เคมีซ้ำซ้อน
โอเค
คือชอบใช้เคมีไง
โดนแล้วโดนอีกอ่า
คือโกรกแล้วกัดสีเพิ่มใส่เคมีต่างๆนานา
ไหนจะดัดไหนจะย้อมโอ้โหทุกอย่าง
ถูกต้อง แล้วต้องบอกเลยนะครับปัญหาที่แบบว่าผมร่วงเนี่ยจริงๆแล้วตัวเองประสบมากับตัวเองเลย
อืม
ค่ะ
อืม
คือเมื่อประมาณย้อนไป5ปีที่แล้ว
ค่ะ
อืม
ตัวเองไม่เคยคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องผมบางเพราะผมหนาแต่มีปัญหาคือพ่อหัวล้าน
อืม ค่ะ
อืม
พอมันถึงวัยจุดหนึ่งประมาณ35ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
คือตรงที่แบบว่าไอเราเวลาอาบน้ำผมเนี่ยมันจะกองอยู่เต็มมาก
ไอ้ตรงท่อ
อืม
ตรงท่อตรงนี้แหละ
ระบายอ่ะค่ะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเหมือนผมซอยแล้วกันให้มันหายไปบ้างเพราะ
อ่าคือผม
อ่าให้มันหายปัญหา
ผมหนา
ฉันเยอะฉันไม่เดือดร้อน
ก่อน
ผ่านไป 6เดือน
อย่างเงี้ย ค่ะ
คุณพระหายไปเกินครึ่งคือตกใจมากว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงล่ะแล้วที่มันหายไปแล้วหัวเนี่ยมันเถิกขึ้นมาเยอะมาก
อ่า
มันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมอืม
ถูกต้องจนเราก็ขาดความมั่นใจ
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็คิดว่าบางทีแบบว่าช่างมันเถอะปล่อยมันไปถือว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมหรือบางคนก็จะคิดอย่างนี้นะครับว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้
อืม ตามวัย ค่ะ
อืม
มันคงเป็นเพราะว่าคุณพ่อเราเป็นอย่างนี้
อ่า
อืม
กรรมพันธุ์เราเป็นอย่างนี้การที่เราจะหัวล้านเป็นสิ่งที่มันแบบว่าเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
แต่คนโทษกรรมพันธุ์เยอะที่ไม่คิดจะ
ใช่
อืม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 
แก้ไขแล้วอืม
เพราะเขาไม่มีทางออกจริงๆแพมแต่พี่ต้องบอกเลยนะว่าตัวพี่เองได้เจอคุณหมอที่คิดผลิตภัณฑ์นี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
และได้ใช้ทดลองจริงๆและ
อืม
อืม
มันเกิดผลดีนะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
และเน้นเรื่องผมโดยเฉพาะ
อ่
อื
เน้นเรื่องผมเลยนะโดยที่แบบว่าตัวเราเนี่ยคือได้เจอเพราะทำรายการทีวีเกี่ยวกับผมนะ
ค่ะ
อืม
จะมีคนบอกว่าผมร่วงผมบางไปหาหมอ
อืม
อืม
ไปหาหมอกินยากินยาผมขึ้นแต่กินปุ๊บขนขึ้นแขนขึ้นขาขึ้นหนวดขึ้นเข่า
อืม อ๋อ ค่ะ
ขึ้นเต็มไปหมดเลยเออ
เป็นลิง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะในพวกยาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกสารไมน็อกซิดิล
ค่ะ
คือกินแล้วมันขนขึ้นทั้งตัวขนตาขนคิ้วอะไรขึ้น
ค่ะ
อืม
หมดเลยและผลที่ตามมาข้างเคียงบางคนก็คือว่าสมรรถภาพทางเพศนี่มันลดลง
จริงเหรอ
อ๋อเป็นอย่างนั้น
จริงๆคือจะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนถ้าเกิดเป็นยาประเภทอย่างนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องผมในสมัยก่อนๆอดีตที่ผ่านมาก็คือมันจะไปกดทำให้ฮอร์โมนเพศของคนเนี่ยมันแบบว่า
อา
เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้แบบไม่อยากไม่ขึ้นไม่ฟูอะไรประมาณอย่าง
อืม
อุ๊ยตายแล้ว
เงี้ย แต่ตัวนี้ต้องบอกว่านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่กู้มาเจอแล้ว happy มากๆชื่อว่า Morethan Hair
มอเดิร์นแฮ
นะครับ
อืม
ร์
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยแบ่งออกเป็น2กระปุกอย่างที่เห็น
ค่ะ
นะครับมีทั้งกระปุกสีเขียวโปรกรีนนะครับแล้วก็กระปุกสีน้ำเงินนะครับก็คือ
อืม
Hostel Beta Plus เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยเขาใช้ควบคู่กัน
อืม
อย่างกินตัวเขียวช่วยในเรื่องยับยั้งการหยุดผมร่วงเพราะคนผมเริ่มร่วงเนี่ยมันจะร่วงเรื่อยๆ
อืม อา ค่ะ
อืม
ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยจะช่วยในเรื่องการเสริมสร้างและก็ทำให้ผมนี้มันขึ้นแต่ขึ้นในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทั้งตัว
อืม ค่ะ
อืม
มันจะขึ้นที่ผมจริงๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับโดยส่วนประกอบของเขาเนี่ยขออนุญาตพูดนิดนึงแล้วกันว่าอย่างตัวสีเขียวเนี่ยนะครับก็จะ
อืม
ค่ะ
เป็นตัวสาหร่ายสไปรูรีนา
อ
อืม
ซึ่งตัวนี้เราจะรู้อยู่แล้วว่าคุณสมบัติของเขามากมายเลย
า ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องสุขภาพความงามแต่หัวใจของสาหร่ายคือบำรุงผมเคยบอกมาว่ากินสาหร่าย
อาใช่แล้วผมจะสวยอย่างงี้
ถูกต้องเพราะว่าในตัวสาหร่ายเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบว่าสารต่างๆพวกวิตามินนะครับแล้วก็มีช่วยในเรื่องของการ
อืม
ไม่ให้ผมเนี่ยหลุดร่วง
อืม
สังเกตง่ายๆคนที่ทานไปปุ๊บ2อาทิตย์เท่านั้น
ค่ะ
ผมที่เคยร่วงอย่างต่อเนื่องบนหมอนที่เคยมีผมร่วง
อืม
ก็คือแบบว่าจะหายไปเลยหยุด
อ
อืม
นิ่งเลยนะแต่ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเองหลังจากที่ทานได้ต่อเนื่อง
า
ค่ะ
ค่ะ
ผมจะเริ่มขึ้นวันนี้ขออนุญาตนะครับมีรูปของลูกค้าเนี่ยที่แบบว่าเวลาเรา
อ่า
ที่ทานไป
แนะนำคนทานไปปุ๊บเนี่ยแล้วบอกว่าเดือนครึ่งผมขึ้นขนาดนี้รบกวนกล้องซูมนิดนึงนะครับแล้วแบบเรารู้สึก happy มากเหมือนสะพานบุญนะเวลาที่แบบเราแบบเอาไปแล้วเขารู้
โอ้โ
เนี่ยเห็นไหม
แบบ คือมันขึ้นจริงๆเรานะไปที่เพื่อนรุ่น
ฮเยอะเลยนะ
อันเนี้ยคือ
เวลาเลี้ยงศิษย์เก่าลูกค้า
อ่า
ค่ะ
กินแล้วแบบส่งมาบอกว่า happy
อืม
บอกว่าอุ๊ยทำไมแบบว่าไม่เจอตัวนี้ก่อนเร็วกว่านี้อย่างตัวโก้เองไปเจอรุ่นเพื่อนนะสมัยเรียนเนี่ยบอกได้เลยไม่แก่ก็แบบว่าอุ๊ยแบบ
อ่า
พังแล้วก็ที่สำคัญหัวเนี่ยนะร้อยละ
คือถ้าผมไม่มีมันจะดูแก่ไปเยอะมากโอ้
95ถึงท้ายทอยเลย
เออ
ตาย
แล้วมันดูเป็นแบบว่าศาสตราจารย์ที่แบบว่าแก่ๆเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมันสามารถย้อนวัยให้เราเนี่ยมากกว่า10ปี20ปีได้
ค่ะ อ
อ๋อช่วยเยอะจืริง
ม
ผมนี่เป็นมงกุฎของร่างกายนะครับและที่สำคัญขออธิบายการรับประทานนิดนึงว่า
ค่ะ
ๆค่ะ
ทานอย่างไรนะครับอย่างตัวโปรกรีนเนี่ยตัวสาหร่ายสไปรูรีนาทานก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารเย็น
อืม ค่ะ อืม
มื้อละ 2 เม็ด
อ
ก่อน 10 นาทีก็
ค่ะ
๋อ
ได้อย่างตัวโก้เองตื่นมาปุ๊บก็กินเลยเพราะเดี๋ยวโก้กินข้าว
ค่ะ
2 เม็ดนะครับมันจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วย เพราะสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยมันครอบจักรวาลมาก
อืม
ตัวนี้เขาคิดค้นมานานแล้ว แต่เทรนด์เนี่ยควรจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าตัวนั้นเป็นเห็ดเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
อ่า
แต่จะบอกว่าสุดยอดเลยนะคือสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยที่เป็นอมตะ และที่สำคัญมันช่วยเรื่องผมได้จริง ๆ นะครับ รวมไปถึง ตัวที่ 2 ที่ทานควบคู่กันไป อันนี้คือก่อนนอน
อ่า ค่ะ
ก่อนนอนทาน
อ๋อ
1 เม็ดนะครับก็คือตัว Hostel Beta Plus เนี่ย Hostel คืออะไรหางม้าไม่ใช่ม้าที่วิ่งในสนามนะ
อืม เออเออ
คือเป็นแบบว่าเป็น Horsetail Extract ก็คือว่าสารสกัดจากหญ้าหางม้า
เอ
ค่ะ
อ
ซึ่งตัวหญ้าหางม้าเนี่ยมันจะมีสารพวกแบบแมงกานีสเอยนะครับ
เป็นแบบนี้
แล้วก็ไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการแบบว่าหยุดผมร่วง
อ่า
สร้างผมใหม่
ค่ะ
ผสานความแบบว่าอนุพันธ์ของตัวรากผม บางทีเนี่ยเลือดในหัวของเราเนี่ยนะครับ คนที่ผมร่วงเราทำรายการเรารู้ดีมากเลย
อืม
เนื่องจากว่าเลือดมันไปเลี้ยงเส้นผมไม่พอ
ค่ะ
ค่ะ
ผมมันจะค่อยๆลีบลีบเล็กเล็กเล็กจากรูหืนึ่งมี
อ ม
4 เส้นมันจะเหลือ 3 2 1 แล้วก็หลุด ถ้าปล่อยให้หนังหัวเงาวับจับตาเมื่อไหร่แล้วก็สัญญาณคืออันตราย
คือผมจะไม่ขึ้นแล้ว
เออ
ดังนั้นผลิตภัณฑ์นี้มันจะดีและแตกต่างจากยายังไงรู้ไหม
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงจะทานยาไม่ได้
ค่ะ
เพราะตัวยามันจะไปกดฮอร์โมนที่อยู่ตรงต่อมอัณฑะของผู้ชาย
อืม
เขาถึงบอกว่ายาที่กินสำหรับผู้ชาย ผู้หญิงกินไม่ได้แต่
อืม
อา
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับไม่ใช่ยา
อืม
เป็นสมุนไพร100%แล้วก็ทานได้ทั้งผู้ชาย
ค่ะ อืม
ผู้หญิงทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
มันจะบำรุงทั้งกระดูก
อืม
เล็บผิวหนังนะครับ แล้วก็แบบว่า control ส่วนต่างๆ ของร่างกาย สมองสติปัญญา และรวมไปถึงอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มันเลยชื่อ Morethan Hair ใช่ไหมคะ
อ
Yes,
มันดูแล
ืม
correctly
มากกว่าผมใช่
มันมาก
ถูก
ไหม
อา
ต้องและคนที่มีปัญหาผู้ชายเลยนะ
อ๋อ
คืออายุมากขึ้นจะมีปัญหามะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ตัวนี้ช่วยในเรื่องการป้องกันการเป็นมะเร็งในต่อมลูกหมากด้วย แต่มัน more than that คือว่าสำหรับผู้หญิงป้องกันการเป็นมะเร็งนะครับที่แบบว่าเต้านมก็ดี
อืม อืม
อา
หรือมะเร็งส่วนอื่นๆ
อืม
เพราะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใช้แทนอาหารเสริม
ค่ะ
อืม
ที่เราทานอยู่ด้วยก็ได้
อืม
แต่อาหารเสริมตัวอื่นไม่บำรุงผมนะ
ไม่จำเป็น ใช่
อ
อืม
อันนี้แหละต้องบอกว่าขอบคุณคุณหมอมาก
ืม
ๆ เลยที่เจอเขาที่ 5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้เขาได้ผลิตตัวนี้ออกมาสู่ตลาด
<laughs>
อืม
เพราะการที่มันจะแบบว่าวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับเรื่องผมเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเหมือนยาลดความอ้วน แล้วก็เป็นพวกแบบว่ายากินและขาว
อา ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องผ่านกระบวนการอย.
อืม
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้มีอย.
อืม
อืม
ปลอดภัยรับรองด้วยหลายสถาบันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่แน่ ๆ เลยเนี่ยก็อยากจะฝากสำหรับคนที่หมดหวังจริง ๆ
อืม
อยากให้เป็น inspiration เลยดูผมนะ ผมก็เนี่ย
อืม
ทำผมสีผมกัดผม
ทำตลอดเวลา
ผมร่วง ผมแบบ คือยังไงดีอ่ะมัน อยากได้บุญอ่ะพูดจริงๆอยากได้
อืม
อาๆๆๆ
บุญแล้วทุกคนจะสรรเสริญว่า วันนี้ดูรายการโก้ปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่เจอโก้วันนี้นะ 3 เดือนเนี่ยหัวเขาหมดแล้วล่ะเขาคงต้อง
อ่
อืม
ไปบวชนะครับแต่วันนี้
าค่ะ
อืม
โก้มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ขอคุณหมอมาพิเศษเลย
ค่ะ
อืม
ซึ่งปกติบอกเลยนะเราไปเข้าคลินิกต่างๆมันจะแพงมาก
ค่ะ
อืม
หมดคอร์สหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านไปทอไปย้ายเส้นอะไรก็แล้วแต่มันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่วันนี้แก้ปัญหาที่จุดเกิดเหตุเลยที่อยู่จาก
อืม
อืม
ข้างในจริงๆคือมันเป็นเรื่องของพันธุกรรมและเป็นเรื่องของฮอร์โมนโดยตรง
คือบำรุงจากข้างในนั่นแหละ ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเดือนหนึ่งไปหาหมออย่างน้อยเป็นหมื่น
อืม
หรือไม่ก็หลักพันไปปลายๆ
ค่ะ
แต่เซ็ตโปรแกรมคู่นี้นะครับอันนี้มี120 เม็ดนะสีเขียวอัน
อืม
อ๋อก็
นี้มี30 เม็ดสิริรวมทานได้1เดือน150
ค่ะ
เม็ด
ค่ะ
อืม
ซึ่งราคาเซตหนึ่งเนี่ยต่อเดือนคือ 3,600 บาท
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับมอบโปรโมชั่นให้กับ50 สายแรกเท่านั้น
อ่
ค่ะ
ที่โทรเข้ามาและจะได้
า
list หรือว่า register เลยนะว่าเป็นลูกค้า
อืม
VIP รุ่นที่แบบว่าสามารถซื้อได้ในราคาพิเศษในวาระต่อไป
อ่
อ๋อก็คือโทร
นะครับ
า
เข้ามาปุ๊บก็จะได้เท่านี้
ลด ถูกตั้ง
อ่า
ตลอด
สั่งซื้อปุ๊บเนี่ยเราไม่ใช่ว่าสั่งซื้อแล้วจบคราวหน้ามาขายแพงนะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
คุณจะได้สิทธิพิเศษเหนือใครเฉพาะวันนี้ด้วย50 สายแรกที่โทรไปที่เบอร์นะครับ
ค่ะ
021054118 ลดมากกว่า
อ่ะ
50% จ่ายเพียง 1,790 บาท
ทั้งเดือนนะนะ
ทั้งเดือนเลยคุณพระบางคนนะกูบอกตรงเขาจะสั่งซื้อที3เดือน2เดือนเพราะอะไรรู้ไหมพอกินหมดไปเดือนหนึ่งปุ๊บเขาจะเริ่มโทรสั่งเซตต่อไป
อ่ะเพราะ
อืม
คือไม่ใช่
ว่าเขาเห็นว่ามันได้ผลอืม
ใช่เพราะว่าการทานอะไรพวกนี้มันต้องทานอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้นะครับขอให้แบบว่าสั่งให้ทานเถอะบางคนโทรสั่งมาทีเป็น10เซตเพราะว่าเขาอยากหาตัวอย่างนี้มานานแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่เจอวันนี้นะครับโตโก้เองเนี่ยอยากจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมแล้วหาทางออกไม่ได้
อืม
อืม
อยากจะฆ่าตัวตายคิดว่าตัวเองแก่งำเหงือกวันนี้เนี่ยทุกอย่างจะหายไปหมด
ค่ะ
อืม
เพราะว่า Morethan Hair เนี่ยนะครับจากคุณหมอนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม
ค่ะ
แต่ทำไมเขาไม่เอาคนเข้าคลินิกแล้วไปเก็บเงินแพงๆ
อืม
อืม
เขาอยากให้เป็นวิทยาทานและเป็นแบบว่า case study ที่ส่งไปทั่วโลกเลยนะ
ค่ะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่เส้นผมบังภูเขาจริงๆเราสามารถมีผมที่ดีได้แข็งแรงโดยเฉพาะคนที่มีปัญหานะครับผมหงอกก่อนวัย
อืม โอ้ตาย
อุ้ย
อันนี้นะฝากเป็นทิปสุดท้ายเลยกินแล้วผมจะกลับมาดกดำ
โอ้ตาย
เออ
แล้วไม่ต้องไปโกกไปย้อมไม่เสียเวลาฝากแค่นี้แหละโทรไปเลยดีกว่าตามเบอร์ที่แบบว่าบอกนะครับ
ค่ะ
02-105-4118 นะครับ 02-105-4118 ขอให้คุณโทรทัน50 สายแรกครับ
อ่านะจ๊ะ
เอออ่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่โก้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆ
ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลยนะคะอย่าลืมนะคะ Morethan Hair นะรีบๆกันโทรกันเข้ามานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่ชม
เออ
MV ตัวใหม่ล่าสุดจากเปาเปาวลี
ค่ะ
เบื่อ
<laughs> นะ
เบื่อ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 
ว่ะ
ปากซบแขนซบไหล่อะจะคิดมากอิจฉากันไม่